มาดูเรื่องใหญ่ที่หลายๆคนกำลังติดตามกันอยู่
ค่ะ
นึกว่าดูละครนะกับภาพที่เกิดขึ้นแล้วชื่อปฏิบัติการของเขายิ่งกว่าละครคุณผู้ชมหนุมานถล่มกรุงดิไอคอน
อื้อฮือ
นี่ใช้ชื่อนี้นะคุณผู้ชมเมื่อวานอย่างที่เล่ากันไปจับสิบแปดบอสควบคุมสิบแปดบอสตามหมายจับนะครับนำตัวไปสอบปากคำทีนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการส่งศาลประเด็นสำคัญคือว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะครับ เป้าหมายทั้งหมดคุณผู้ชมอันนี้อาจเป็นภาพบอสพอลถูกไหมล่ะที่ถูกรวบคาสคบอ่าสคบเลยแล้วก็ถูกนำตัวไปที่ ตำรวจ สิบแปดคนเลยค่อยๆทยอยเดินกันไปนะอันที่หลักๆอันนี้คือบอสมินนะครับแล้วก็มีบอสแซมบอสกันแล้วก็คนอื่นๆด้วยซึ่งสีหน้าสีตาของแต่ละคนนี่ดูคุณกันคุณผู้ชมเครียดนะเครียดยกมือไหว้สื่อมวลชนแล้วก็สีหน้าสีตาคือต้องบอกว่าทุกคนค่อนข้างเคร่งเครียดมากนะครับเนี่ยฮะนอกจากบรรดาบอสทั้งสิบแปดคนที่ถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำแล้ว มีการยึดทรัพย์สินหลายรายการนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นรถหรูไม่ว่าจะเป็นนาฬิกงนาฬิกาต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้นาฬิกา
อื้อฮือ เนี่ยนาฬิกา
จำได้ว่านี่คือนาฬิกาของคุณกัน
ค่ะ
ที่บอกว่ารวมมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านนี่
โอ้โห ดูดูรถหรู
รถหรูที่ไปทำคอนเทนต์ต่างๆรถของใครอะไรยังไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานในระหว่างที่คุมตัวทั้งสิบแปดคนเนี่ยเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็ไปตามยึดทรัพย์สินต่างๆมาด้วยนะครับนี่
โอ้
เมื่อวานนี้นักข่าวบอกโอ้โหอยู่ที่นั่นนี่คือคาราวานรถหรูเนี่ยค่อยๆทยอยมา
นึกว่างานโชว์รถอ่ะ
ยี่สิบสาม คันคุณผู้ชมค้น
เนี่ย
สิบหกจุดยึดไป
ค่ะ
ยี่สิบสาม คันได้เงินสดมาบางส่วนและที่สำคัญคือไอ้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโน้ตบงโน้ตบุ๊กคือไปหาข้อมูลต่างๆว่ามันมีข้อมูลอะไรมีสินค้าแบรนด์นงแบรนด์เนมต่างๆเอกสารต่างๆนี่ก็คือยึดมาหมดเลยทีนี้ทั้งสิบแปดคนถูกควบคุมตัวนะครับอยู่ภายในอาคารประชาอารักษ์กองบังคับการกองปราบแล้วอาจจะเป็นภาพตอนกลางคืนกระทั่งแปดโมงคุณผู้ชมครับตำรวจก็คุมตัวทุกคนเนี้ยมาสอบปากคำทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะโดนไปสองข้อหานะก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ค่ะ เอาต่อมานะคะช่วงราวๆสักบ่ายสามโมงครึ่งค่ะตำรวจคุมตัวทั้งสิบเจ็ดบอสนะคะทยอยขึ้นรถตู้เพื่อส่งตัวไปที่ศาลฝากขังนะคะตามกฎหมายตำรวจใช้รถตู้สี่คันแล้วก็รถตำรวจนำขบวนหนึ่งคันค่ะซึ่งในแต่ละคันจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งประกบไปกับผู้ต้องหาด้วยคันที่สี่เป็นกลุ่มบอสดารานะคะ
ครับ
ก็คือแซมกันเอกแล้วก็มินแซมกับกันเนี่ยก็มีการยกมือไหว้สื่อมวลชนแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรนะคะส่วนมินก็มีการแต่งตัวด้วยเสื้อคลุมมีฮู้ดแล้วก็สวมเสื้อกันหนาวทับอีกชั้นสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็แว่นตามิดชิดด้วยค่ะ
ครับ
ก่อนรถตู้นะคะจะเคลื่อนออกจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมุ่งหน้าไปที่ศาลอาญารัชดา เอาเป็นว่าตอนนี้เหลือแค่บอสพอลคนเดียวนะคะที่ยังไม่ส่งศาลเพราะว่ายังสอบปากคำไม่เสร็จตัวของบอสพอลเองรวมถึงทนายความเนี่ยมีความประสงค์จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมจากนั้นก็เลยนำตัวส่งฝากขังน่าจะในวันพรุ่งนี้
ครับ อืม ครับ
วันนี้ก็คือส่งฝากขัง สิบเจ็ด บอสเท่านั้น
อ่า
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ
ค่ะ และก็ขณะเดียวกันเนี่ยทนายความของบอสพอลเองบอกด้วยนะคะ ว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้กังวลอะไร พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เจ้าตัวไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษนอกจากให้ดูแลแม่และลูกนะคะตกลงมีลูก
ครับ
ซึ่งตัวบอสพอลเนี่ยยืนยันคำให้การเดิม คือทำธุรกิจไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ และปฏิเสธข้อกล่าวหา แม้เบื้องต้นตำรวจจะคัดค้านการประกันตัว แต่ทนายความเองก็เตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นในชั้นศาลให้กับบอสทั้ง สิบแปด คนแล้วค่ะโดยจะแถลงต่อศาลว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีพฤติการหลบหนีตั้งแต่ต้น มารายงานตัว แล้วก็ยินดีมาให้ปากคำตั้งแต่ก่อนจะถูกออกหมายจับด้วย และมารายงานตัวทุก ห้า วันเพื่อให้ตำรวจและศาลเนี่ยมั่นใจว่าจะไม่หลบหนีอย่างแน่นอนค่ะ
ปฏิเสธเลยครับปฏิเสธเลยครับ ยอมรับไม่ได้เลยครับ ยอมรับในงานเข้าเลยนะ <laughs> ครับแต่นี่โดนจับที่สคบผมว่าเป็นเหตุผลเพียงพอที่ศาลท่านน่าจะรับฟังในการอนุญาตให้ประกันได้ ผมขอคุยก่อนว่าเราจะ ประกันทั้งเราประกันทั้งหมดเราใช้ยอดเท่าไหร่ ยื่นแล้วท่านไม่ให้ไม่ท่านไม่ให้ประกันก็ไม่เป็นไรครับ ก็แค่เปลี่ยนที่นอน
อืมโอ้โห ถ้าไม่ได้ประกันก็แค่เปลี่ยนที่นอน
ครับ เออใช้คำนี้เลย
ก็ถ้าคืนนี้ยังไม่ได้ประกันอีก ก็คืนนี้ก็คืนที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็สภาพเนี่ย อื้อหือ ทางเพจสอบสวนกลางก็ขึ้นแบบล้อกับภาพยนตร์ธี่หยดอะเป็นที่พักเนี่ย เป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นลูกกรง
เออที่พัก
แล้วก็คือทุกอย่างก็คือเหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์แหละว่าไม่ได้มีสิทธิพิเศษ
ใช่ใช่ ครับ
ไม่ได้มีความ วี ไอ พี อะไร ถ้าต้องอยู่ห้องขังก็เป็นห้องขังจริงๆ
นอนพื้นนะคะ
นอนพื้น
นอนพื้น
ไม่มีที่นอน ไม่มีชุดให้เปลี่ยนด้วยซ้ำอะนะคะ
ใครจะคาดคิดคุณผู้ชมครับนี่คือดาราระดับแม่เหล็กทั้งนั้นเลยนะ
ใช
ใช่
่
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ